สวัสดีครับ วันนี้เด็กนางย่อนชาแนลมาถ่ายทำที่โค้งอันตราย มาเก็บวิวดูนะ สำหรับโค้งอันตรายนี้เคยเกิดอุบัติเหตุหลายครั้งแล้วนะครับ ใช้ถนนเส้นทางนี้ก็โปรดระมัดระวังหน่อย เพราะเกิดอุบัติเหตุบ่อย ลดความเร็วก่อนเข้าโค้งครับ ในสำหรับปีใหม่ ที่จะถึงนี้ ผู้ที่จะเดินทางกลับบ้านหรือไม่ว่าเดินทางไปเที่ยวที่ไหนก็แล้วแต่นะ ไม่ว่าจะไปคนเดียวไปเป็นคณะหรือไปกับครอบครัว เที่ยวหรือว่าไปกลับบ้าน ขอให้ทุกท่านเดินทางไปกลับปลอดภัย โดยสวัสดิภาพ ด้วยชีวิตและทรัพย์สิน ถ้าง่วงก็จอด ตามปั๊มน้ำมัน จอดดื่มกาแฟล้างหน้าล้างตาจอดพักก่อนนะครับหรือว่าตาม ที่สถานที่ ที่รัฐได้จัดไว้ให้ ไม่ว่าตามจุดต่างๆจุดตรวจหรือว่า เป็น ที่พัก ที่ทางรัฐก็จัดไว้ให้นะครับ ด้วยความห่วงใยจากเด็กนางย่อนชาแนล และพี่น้องประชาชนชาวอำเภอคุระบุรี จังหวัดพังงาครับผม